อ่ะคุณผู้ชมค่ะต่อกันที่คู่รักคู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะคุณอ๊อฟ
ค่ะ
ศุภณัฐค่ะแล้วก็นี่เลยธัญญ่าอาร์สยามนะคะพักหลังๆเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวมันเริ่มใจอ่อนลงลูกคู่โชว์ความสวีทอย่างเงี้ยให้มันแบบมากขึ้นให้เป็นแฟนที่ฟินมากขึ้นนะคะแต่ด้วยความที่น้องธัญญ่าน่ารักคุยเก่งแถมยังเป็นเด็กใสแบ๊วนะขนาดรู้รู้ทั้งรู้นะว่าพี่อ๊อฟนะเอ่อยังไม่วายเนี่ยมีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่นะคะมีทั้งในจอแล้วก็นอกจอมาตามจีบเออเขาก็มีข่าวกันว่าเขาแบบว่าแอบจีบๆกันนะแต่ไม่วายมีหนุ่มมาตามจีบสาวผู้หญิงด้วยนะคะแล้วงานนี้ค่ะพี่ชายที่แสนดีจะมีหึงหวงบ้างไหม
อืม ยังไงอ่ะอ๋อ ค่ะ จ้า อืม อืม อ๋อ จ้ะ อืม นั่นดี
แล้วมีวิธีเช็คอย่างไรรวมไปถึงข่าวลือที่พี่อ๊อฟนะคะเตรียมจับจองขอน้องธัญญ่าแต่งจะจริงหรือไม่เดี๋ยวไปฟังทั้งหมดกันค่ะ
ก็อย่างเมื่อคืนเขาก็โชว์ผลงานอยู่นะฮะเขาบอกว่าคือมีอะไรเขาก็จะบอก เวลามีหนุ่มเขียนอะไรมาหาอย่างเงี้ยไม่ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอะนะเขาก็จะเอามาให้ดูครับ
ห่วงไหมคะหึงไหมคะ
นิดหน่อยนะ บางคนผมก็ดูสแกนปุ๊บก็เออไม่รู้สึกอะไรบางคนสแกนปุ๊บก็อืมนิดนึงนิดนึง
อืม นิดนึง นิดนึง
แต่ก็ทำตัวดีๆนะว่างั้นเขาก็แสดงความแสดงจุดยืนในในในความที่แบบเพื่อให้เราสบายใจนี่ฮะเขาบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะยังไม่รีบยังไม่รีบครับเดี๋ยวรอให้โตๆกันกว่านี้ครับผม
แต่พี่อ๊อฟจะรอไหวเหรอคะ
ฮะไหวไหว ผมผมอยู่ได้ถึงสี่สิบอะฮะความเป็นวัยรุ่นนะ
น่ารัก
เออเรื่องอายุไม่มีใครยอมแพ้นะคะแต่คู่นี้ก็ห่างกันเป็นสิบปีเลยอ่ะคุณอ๊อฟเออสู้ๆอ่า
ค่ะ อืมให้โตกว่านี้นิดนึงไม่เป็นไรรอได้รอไปก่อนนะคะ